同学们好สวัสดีค่ะ ก็กลับมาอยู่กับ อี อี เราซื้อเช่นเคยนะคะ และในภาคเรียนที่สอง เราก็จะมาเริ่มเรียนกันเรื่อง เรื่องอะไรเอ่ย เรื่องรื่อฉางเชิงหัวนั่นเองค่ะ รื่อฉางเชิงหัวนะคะ ก็จะแปลว่ากิจวัตรประจำวันนั่นเองอ่าวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับรื่อฉางเชิงหัวกันนะคะ มาดูกันก่อนเลยว่าเราจะเรียนคำว่าอะไรบ้าง และคำแรกที่เราจะมาเรียนกันนะคะ ก็คืออ่าดูรูปก่อนดูรูปอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ทำไมเอ่ยกำลังทำไม ตื่นนอนอ่าถูกต้องนะคะ ตื่นนอนอ่าเราก็จะเรียนคำนี้ด้วยนะคะ เป็นภาษาจีนนะอ่ามาดูรูปถัดไปอ่าลองเดาอ่าเด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรเอ่ยกำลังทำอะไรเอ่ยอาบน้ำนั่นเองอ่าคำนี้เราก็จะเรียนด้วยนะคะคำศัพท์คำว่าอาบน้ำต่อมาอ่าพอเราอาบน้ำแล้วเด็กผู้ชายคนนี้ทำอะไรต่อคะทำอะไรต่อล้างหน้านั่นเองอ่าถูกต้องค่ะ เราจะเรียนคำว่าล้างหน้าด้วยนะคะอ่าถัดมาเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ เขาทำไมเอ่ยกำลังแปรงฟันอ่าแปรงฟันเราจะเรียนคำว่าแปรงฟันด้วยนะคะ ต่อมาเป็นเด็กผู้ชายอ่าเขาทำไมเอ่ยเขาสวมเสื้อแล้วก็ใส่กางเกงเขากำลังทำอะไรคะแต่งตัวถูกต้องค่ะ เราจะเรียนคำว่าแต่งตัวด้วย รูปถัดมานะคะอ่าเป็นเด็กผู้หญิงสองคนกำลังนั่งทำอะไรเอ่ย นั่งทานข้าวนะคะอ่าถูกต้องเราจะมาเรียนคำว่าทานข้าวกันด้วยนะคะ ทานอาหารอ่าถัดมาเป็นรูปผู้หญิงกำลังทำอะไรเอ่ยอ่าข้างหน้าของเขาเป็นจอ iPad ใช่ไหม และใน iPad เนี่ยก็เป็นหน้าของคุณครูและเพื่อนๆของเขา เขากำลังทำอะไรเอ่ย ถูกต้องเหมือนพวกเราเลยเรียนออนไลน์นั่นเองค่ะอ่าเราจะมาเรียนเราจะมาเรียนรู้เลยนะคำศัพท์คำว่าเรียนออนไลน์ภาษาจีนจะพูดว่ายังไงอ่าถัดมาค่ะ รูปถัดมาอ่าพอเราเรียนออนไลน์เสร็จแล้วใช่ไหมก็จะมีการบ้านที่คุณครูให้มาใช่ไหมคะเราก็จะทำไมเอ่ยทำการบ้านนั่นเองค่ะใช่ไหมพอเราเรียนเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการบ้านอ่าเราจะเรียนคำว่าทำการบ้านด้วยนะคะอ่าถัดมาเป็นรูปนั่งดูทีวีอ่านั่งดูโทรทัศน์นั่นเองเพราะอะไรเพราะว่าเราทำการบ้านเสร็จแล้วเราก็ต้องการที่จะพักผ่อนนะคะอ่าก็จะเป็นมาดูทีวีมาดูโทรทัศน์นะคะอ่ารูปสุดท้ายเป็นรูปอะไรเอ่ยหลังจากเราทำกิจวัตรประจำวันตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้ว และกิจวัตรอันสุดท้ายที่เราจะทำคืออะไรคะก็คือ นอนนั่นเองค่ะ เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนคำว่านอนกันด้วยนะคะ อ่ามาดูคำแรกกันเลย ไปเลยค่ะ เซิงฉือเซิงฉือคำศัพท์คำแรกนะคะ เป็นคำว่าฉี่ฉวง ฉี่ฉวง ฉี่ฉวง แปลว่า ตื่นนอน นะคะฉี่ฉวง แปลว่าตื่นนอน ไหนออกเสียงให้เราซื้อฟังสิคะ เหินห่าวค่ะ เก่งมากๆเลยเสี่ยอีเก๋อเซิงฉือคำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็คือคำว่าสีจ่าว สีจ่าว สีจ่าว แปลว่า อาบน้ำ อ่า เด็กๆยังจำได้ไหมคะอ่าถ้าเราเห็นพินอิน เป็นคำแรกเป็นเสียงสาม และคำที่สองเองก็เป็นเสียงสาม ทำไมเอ่ย เราจะต้องทำไม อ่า เปลี่ยนเสียงข้างหน้าให้เป็นเสียงที่สอง เพราะฉะนั้นคำว่าอาบน้ำในภาษาจีนนะคะ เราจึงออกเสียงว่า สีจ่าว สีจ่าวนั่นเองค่ะ สีจ่าว อาบน้ำ ไหนเด็กๆลองออกเสียงให้เราซื้อฟังได้ไหมคะ อ่า ดีมากค่ะ อ่า ดีมากเสี่ยอีเก๋อช่องฉือ คำศัพท์คำถัดมานะคะ คือคำว่า สีเหลี่ยน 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 แปลว่า ล้างหน้า นะคะ อ่า เหมือนกัน คำว่า สีเหลี่ยนนะคะ พินอินของเขาเนี่ย คำแรกก็เป็นเสียงสาม และคำที่สองของเขาเองเนี่ย ก็เป็นเสียงสาม เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเปลี่ยนเสียงตัวแรกให้เป็นเสียงที่สอง อ่า ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าล้างหน้าในภาษาจีน เราจึงพูดว่า สีเหลี่ยน สีเหลี่ยน ล้างหน้านะคะเสี่ยอีเก๋อช่องฉือ อ่า คำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็คือคำว่า ชั่วหยา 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 แปลว่า แปรงฟัน อ่า ไหนเด็กๆลอง ออกเสียงให้เราซื้อฟังสิคะ เหินห่าวค่ะ ดีมาก เก่งมากเสี่ยอีเก๋อช่องฉือ คำศัพท์คำถัดมานะคะ ก็คือคำว่า ตาปั้น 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 แปลว่า แต่งตัว ไหนเด็กๆลองออกเสียงคำว่า ตาปั้น ให้เราซื้อฟังสิคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ เหินห่าว 下一个生词คือคำว่า吃饭吃饭吃饭แปลว่า กินข้าว อ่าไหนเด็กๆลองพูดตามที่เราซื้อพูดให้ฟังสิคะ อ่าถูกต้องค่ะ很好下一个生词คือคำว่า上网课上网课上网课แปลว่า เรียนออนไลน์ อ่าไหนเด็กๆลองออกเสียงคำศัพท์ภาษาจีนคำว่าเรียนออนไลน์ให้เราซื้อฟังสิคะ很好ค่ะอ่า很好非常好เลยค่ะ เก่งมาก下一个生词คำศัพท์คำถัดมานะคะ คือคำว่าจั่วจั่วเย่จั่วจั่วเย่จั่วจั่วเย่แปลว่าทำการบ้านนั่นเองค่ะอ่าไหนลองออกเสียงคำนี้ให้เราซื้อฟังสิคะ非常好ค่ะ เก่งมากอ่าเราไปต่อกันเลยนะคะ下一个生词คำนี้ก็คือคำว่า看电视看电视看电视แปลว่า ดูโทรทัศน์นั่นเองค่ะอ่าไหนลองออกเสียงคำศัพท์คำนี้ให้เราซื้อฟังสิคะ非常好ค่ะ เก่งมากอ่า最后生词最后生词คำศัพท์คำสุดท้ายที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า睡觉睡觉睡觉แปลว่า นอนนั่นเองค่ะอ่าไหนเด็กๆลองพูดคำศัพท์คำนี้ให้เราซื้อฟังสิคะอ่า非常好เก่งมากเลยค่ะอ่าเราซื้อกุลี่อีเชียนะคะ เราซื้อกุลี่อีเชีย ต่อมานะคะ เราซื้อก็จะมาฟู่สีเชิงสือให้กับนักเรียนนะคะ ก็คือทบทวนคำศัพท์ให้นักเรียนนั่นเองค่ะอ่าโดยเราซื้อจะออกเสียงคำศัพท์ละสองครั้งนะคะ ให้นักเรียนฟัง และหลังจากเราซื้อออกเสียงให้ฟังเสร็จแล้ว ให้นักเรียนออกเสียงตามเราซื้อนะคะอ่ามาคำแรกนะคะก็คือคำว่าฉีฉวงฉีฉวง ตื่นนอน คำถัดมาค่ะ สีเจ้า สีเจ้า อาบน้ำ คำถัดมาค่ะ สีเหลี่ยน สีเหลี่ยน ล้างหน้า คำถัดมาค่ะ ชั่วหยา ชั่วหยา แปรงฟัน คำศัพท์คำถัดมาค่ะ ตาปั้น ตาปั้น แต่งตัว คำถัดมาค่ะ ชื่อฟ่าน ชื่อฟ่าน กินข้าว คำถัดมาค่ะ ช่างหวังเคอ ช่างหวังเคอ เรียนออนไลน์ คำถัดมาค่ะ จั่ว จั่ว เย่ จั่ว จั่ว เย่ ทำการบ้าน คำศัพท์คำถัดมาค่ะ ขั้นเตี้ยนชื่อ ขั้นเตี้ยนชื่อ ดูโทรทัศน์ และคำสุดท้ายนะคะ สุยเจียว สุยเจียว นอน อ่า เด็กๆเก่งกันมากเลยนะคะ เฟยฉางห่าวค่ะ และในวันนี้เหล่าซื้อก็มีเกมให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ อี้ฉีหวานปะ มาเล่นกันเถอะ อ่า กติกานะคะก็คือเราซื้อจะเปิดแผ่นป้ายทีละแผ่นป้ายนะคะ โดยหลังแผ่นป้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ อยู่หลังแผ่นป้ายนี้ โดยเมื่อเราซื้อเปิดปุ๊บ ให้เด็กๆทายกันนะคะว่ากิจวัตรนั้นในภาษาจีนเราพูดว่าอะไร อ่า มาเริ่มกันเลยดีกว่า เราซื้อขอเปิดเลขสองนะคะ อ่า มาดูกันเลขสองคือคำว่าอะไร อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า ถูกต้องค่ะ คือคำว่า ชั่วหยา ชั่วหยา แปรงฟัน อ่า ถัดมานะคะ ขอเป็นเลขเจ็ด อ่า เลขเจ็ดนะคะ คือรูปอะไรเอ่ย อ่า คือคำว่า ชื่อฟั่น ถูกต้องค่ะ ชื่อฟั่น กินข้าวนะคะ อ่า ไม่ให้เสียเวลา ไปรูปถัดไปเลยค่ะ อ่า ขอเป็นเลขหนึ่งแล้วกัน อ่า เลขหนึ่งคืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เหินห่าวนะคะ ก็คือ ฉี่ฉวงนั่นเองค่ะ ฉี่ฉวง ตื่นนอน อ่า เลขถัดมานะคะ เลขเก้า คือรูปอะไรเอ่ย อ่า คำนี้ยาวนิดนึง ยาวนิดนึง อ่า ถูกต้องค่ะ ขั้นเตี้ยนชื่อ ขั้นเตี้ยนชื่อ อ่า ถูกต้องค่ะ ขั้นเตี้ยนชื่อ ดูโทรทัศน์นะคะ ถัดมา เลขสี่ค่ะ เลขสี่ หลังเลขสี่คือรูปอะไรเอ่ย อ่า เด็กคนนี้ทำไมเอ่ย ถูกต้องค่ะ เหินห่าว ตาปั้น ตาปั้น แต่งตัว อ่า เลขถัดมา เลขห้า หลังเลขห้าคือรูปอะไรเอ่ย อ่า เก่งมากค่ะ คือคำว่า ช่างหวังเคอ ช่างหวังเคอ แปลว่า เรียนออนไลน์ อ่า ไปต่อกันเลยค่ะ ยังไม่ผิดกันเลย เออ ยังไม่ผิดกันเลยนะคะ อ่า ต่อเลยนะคะ เลขสามค่ะ อ่า เลขสาม รูปอะไรเอ่ย อ่า เฟยฉางฮาว ถูกต้องค่ะ 睡觉睡觉 นอน อ่า ถัดมานะคะ เลขสิบ อ่า เลขสิบนะคะ อ่า คำว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ คือคำว่า สีเหลี่ยน สีเหลี่ยน ล้างหน้า อ่า เหลืออีกสองเลข เลขอะไรดีเอ่ย เลขอะไรดีคะ อ่า เลขหกนะ เลขหก อ่า คือคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เฟยฉางห่าว เก่งมากๆเลยนะคะ คำนี้ก็คือคำว่า สีเจ้า สีเจ้า อาบน้ำ อ่า แล้วมาดูหลังแผ่นป้ายสุดท้ายก็คือเลขแปดนะคะ คือรูปอะไรเอ่ย อ่า เฟยฉางห่าวค่ะ อ่า ตอบมาเร็วมากเลย ก็คือคำว่า จั่วจั่วเย่ จั่วจั่วเย่ ถูกต้องค่ะ อ่า ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ถูกต้องหมดเลย 今天到这里吧 วันนี้เท่านี้นะคะ ใจเจียนค่ะเด็กๆ บ๊ายบายนะคะ